สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตส่งงานสั่งทำคิวตกค้างนะครับผมโอ้ตกค้างอยู่หลายคิวมาก ก็มันมีหลายอย่างรอพัสดุ รอด้ามนะรอเหล็กนะครับ วันนี้เคลียร์ให้หมดทุกเล่มทุกคิวนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมทักไปนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นมีด มีดแล่ กับมีดลาบนะครับ แปดนิ้วเล่มนี้อ่าเป็นมีดแล่ด้ามเขาควายแกะสลักนะครับ เคลียร์แล้วครับผม ตรงนี้จะเดินทางครับนี่เป็นเหล็กใบเลื่อยวงเดือนตัดหินอ่อนครับเล่มนี้ ลูกค้าสั่งทำแต่รอไม้เอ้ยรอเขา ที่จะเอามาแกะสลักให้ได้ขนาด ก็ ขอบคุณนะครับที่เฝ้ารอเล่มนี้นะครับพร้อมเดินทางครับผม นี่ครับผมคมมันหวาน ยาวเจ็ดนิ้วนะครับมีดแล่นะครับ เดินทางครับผมวันนี้ สันนี่นะประมาณ ห้ามิลห้านะครับ ด้ามเขาควายแกะสลักนะครับฝักไม้สาทร นะครับ เล่มต่อไปนี่จะเป็นของพระอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ท่านส่งไม้มาเป็นไม้มะค่าโมงนะครับ เอาเป็นมีดลาบเจ็ดนิ้วนะครับนี่ ด้ามฝักนี่ไม้มะค่าโมงครับ ตัวนี้โอเคทำให้ท่านแล้วครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับ ความกว้างอยู่ที่สองนิ้วนะครับเล่มนี้ ความยาวเจ็ดนิ้ว มีดลาบ คมมันหวาน นี่ครับผมพร้อมเดินทางแล้วครับผม ด้ามฝักไม้มะค่าโมง เล่มต่อไปเล่มนี้จะเป็นมีดแล่นะครับ มีดแล่ เหล็กที่ใช้ก็จะเป็นเหล็กตลับปืนนะครับเนี่ยชุดนี้ รอมานานมากเลย ด้ามเป็นเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทรฝักจะเป็นไม้สาทรนะครับ เล่มนี้ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ มีดแล่ ประมาณ เจ็ดถึงแปด นิ้วครับเป็นงานร้อนนะครับงานตีมือตัวนี้ ผมเอาตีเอาตามทรงนะครับ ดูความยาวนะครับผม ความกว้างอยู่ที่ประมาณสองนิ้วนะครับสันหนาจะอยู่สามมิลครับเล่มนี้ครับ ขัดขาวเงากระจกทั่วใบ คมมันหวานงานครัวครับพวกนี้จะเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับ สนิมจะขึ้นช้าหน่อย แต่ขึ้น ดูแลรักษาง่ายกว่าเหล็กชนิดอื่น พร้อมเดินทางครับมีดแร่ เหล็กตลับลูกปืน เหล็กต้านสนิม ครับผมอีกเล่มนะครับนี่ก็เป็นมีดแร่เหมือนกันครับ รูปทรงและขนาดจะเป็นงานร้อนครับตีมือนะครับผม เช็ดนี้ก็จะเป็นเหล็กต้านสนิมนะครับเหล็กตลับลูกปืน ความยาวอยู่เจ็ดนิ้วกว่า ความกว้างอยู่สองนิ้วนะครับ ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้สาทร ฝักก็จะเป็นไม้สาทรนะครับ ทดสอบความคมก่อนส่งให้ลูกค้านะครับผม นี่นะครับคมหวาน งานครัวปาดแร่ครับสบายครับผมนี่ครับ ตลับลูกปืน เอส เค เอฟ นะครับตัวนี้ ถือว่าวงใหญ่เหมือนกันนะครับ ฝักจะเป็นสาทรครับ อีกเล่มนะครับ งานร้อนตลับลูกปืน นะครับผม นี่ก็ขัดขาวเงากระจกทั่วใบนะครับ นี่สันหนาประมาณสี่มิลเลียวปลายนะครับเล่มนี้ ความหนาอาจจะ ไปกันนิดนึง นะครับ ความยาวเจ็ดนิ้วกว่าเป็นงานร้อนตีมือนะครับ ความคม ระดับ เอช ดี ครับ คมมันหวาน น่าใช้ครับน่าเก็บน่าใช้ครับ ตามเขาควายนะครับนี่ ฝักไม้สาทร พร้อมเดินทางครับผม เล่มต่อไปนะครับเล่มนี้กับ ลูกค้าส่ง ไอ้เขากวางมาให้ทำนะครับขอทำเป็นมิดแร่ ประมาณเจ็ดนิ้วนะครับ นี่เขากวางนะครับ ลูกค้าส่งมาให้ ด้ามเขากวาง ฝักจะเป็นไม้สาทร เหล็กตลับลูกปืนนะครับนะครับต้านสนิม อันนี้สันหนาสี่มิลเลียวปลายนะครับ เขากวาง คมมันหวานครับ พร้อมเดินทาง นี่นะครับ เคลียร์งานให้ลูกค้าทุกท่านแล้วครับผม เดี๋ยวชุดต่อไปเหล็กใบเลื่อยวงเดือน เข้ามาแล้วครับผมพรุ่งนี้ทำการเจียขึ้นรูป นะครับ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ